สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นหน่วยบนแบบ 2 ตัวนะคะ ก่อนมาดูหน่วยบนแบบ 2 ตัวนะคะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel นะคะ เอามาดูหน่วยบนแบบ 2 ตัวนะคะ หวังว่าแอดจะเลือกสูตรถูกเนาะ มาดูเลยนะคะ ตั้งแต่งวดแรก สูตรนี้ใช้ x บวก 1 นะคะ งวดแรกที่ได้ 2 กับ 3 นะคะ ออก 5 6 3 เข้าที่เลข 3 หลักหน่วย เป็นงวดแรกนะคะ เอามาดูงวดที่ 2 นะคะ งวดที่ 2 ได้ 6 กับ 7 ออก 8 6 7 นะคะ เข้าทั้งหลัก 10 หลักหน่วยเลยนะคะ งวดนี้ งวดที่ 3 ได้ 7 กับ 8 เห็นไหมคะ ตัวมันเล็กเนาะ เดี๋ยวแอดขยายให้ งวดที่ 3 นะคะ ได้ 7 กับ 8 ออก 2 7 7 เข้าที่เลข 7 หลักหน่วยนะคะ งวดที่ 4 ได้ 7 กับ 8 ออก 3 8 8 เข้าที่เลข 8 หลักหน่วย งวดที่ 5 นะคะ ได้ 8 กับ 9 ออก 309 เข้าที่เลข 9 หลักหน่วยนะคะ งวดที่ 6 นะคะ ได้ 2 กับ 3 ออก 3 5 2 เข้าที่เลข 2 หลักหน่วย แล้วก็มาหลักร้อยด้วยนะคะ มาดูงวดที่ 7 ได้ 2 กับ 3 อีกนะคะ ออก 3 9 2 เข้าที่เลข 2 หลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่ 8 นะคะ ได้ 5 กับ 6 ออก 2 4 6 เข้าที่เลข 6 นะคะ หลักหน่วยนะคะ เอามาดูงวดที่ 9 นะคะ ได้ 4 กับ 5 ออก 3 2 4 เข้าที่เลข 4 นะคะ หลักหน่วย มาดูงวดที่ 10 นะคะ งวดที่ 10 ได้ 1 กับ 2 เนาะ ออก 8 5 2 นะคะ เข้าที่เลข 2 หลักหน่วยนะคะ อ่ะงวดที่ 11 นะคะ ก็ได้ 4 กับ 5 นะคะ ออก 8 6 5 เข้าที่เลข 5 หลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่ 12 นะคะ ได้ 5 กับ 6 ออก 3 5 6 เข้าหลัก 10 ด้วยนะคะ มาดูงวดที่ 13 นะคะ ได้ 5 กับ 6 ออก 6 4 6 นะคะ เข้าที่เลข 6 หลักหน่วย งวดที่ 14 นะคะ ได้ 7 กับ 8 ออก 9 7 8 นะคะ เข้าที่เลข 8 หลักหน่วย งวดที่ 16ขออภัยค่ะ งวดที่ 15 นะคะ ได้ 6 กับ 7 ออก 6 9 6 เข้าที่เลข 6 นะคะ หลักหน่วย อ่ะ มาดูวิธีการคำนวณนะคะ อันนี้ใช้หลักแสนคูณกัน 5 ครั้งนะคะ ก็ได้ 0 เนาะ แล้วก็ใช้หลักหมื่นนะคะ แล้วก็ใช้หลักหน่วยบนคูณ 2 5คูณ2 5บวก2ได้ 7 นะคะ เอาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ใช้เลข 9 นะคะ บวก100ครั้งที่ 1 7บวก9ได้ 16 สูตรนี้ใช้หลัก 10 คูณด้วย 2 ได้ 0 อันนี้คูณด้วย 4 นะคะ ก็ได้ 0 ก็ 16 เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็มาใช้ครั้งที่ 2 หลัก 10 นะคะ 3 ตัวหน้าครั้งที่ 2 หลัก 10 คูณ 2 ก็ได้ 6 16 22 22 ใช้ร้อยท้ายครั้งที่ 1 หรือ 3 ตัวหน้าครั้งที่ 3 นะคะ คูณด้วย 2 ก็ได้ 6 เป็น 28 28 บวกด้วย 7 ก็ได้ 35 นะคะ 35 บวก 5 คงที่นะคะ ก็จะได้ 40ได้ 40 ก็คือเลข 0 ตรงนี้บวก 1 ก็ได้ 0 กับ 1 นะคะ ทีนี้คลิปที่แล้วแอดให้หลักหน่วยมัน 9 9 2 5 ลองย้อนไปดูนะคะ แล้วก็อันนี้ได้0กับ1ไม่ชนนะคะ ถ้าไม่ชนแอดจับคู่นะคะ มันก็จะได้ที่ 90 91 20 21 50 51 แต้ม เดี๋ยวแอดลืมแต้มแป๊บหนึ่งนะคะ แต้ม ของบน แต้มบน แต้มเดินมาแล้ว15งวดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่16นะคะ ได้3 4 5 6ถ้าจับคู่นะแต้ม 3แต้ม5แต้ม5มาแล้ว2งวดเนาะไม่น่าจะมาแต้ม6ที่แอดจับชนกันเพราะว่าหลัก10นะมันมีเลข2นะคะ มีเลข2เลข5เลข9ก็เด่น แต่เด่นมากที่สุดก็มี2กับ5นี่แหละ เพราะฉะนั้นแอดก็เน้นให้2ชุดก็แล้วกัน คือ21กับ51นะคะ แต้ม0 9 1 9 0ถ้าสูตรแต้มเก่า อ๋อนี่แต้มเก่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแอดขอดูแต้มอันเก่า แต้มอันเก่า2 3 4 5 6แต้มเก่ามี5ตัว ถ้าชนกันก็จะชนที่3 4 5 6 3 4 5 6ก็น่าจะเป็น2ตัวนี้นะคะ ที่เด่นๆหน่อย อ่ะเดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ ถ้าใครมาดูคลิปนี้แล้วไม่ดูคลิปที่แล้วอาจจะไม่รู้เรื่องนะคะ แอดจะ เน้นให้นะคะ เน้น 2 ตัวก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น มาครบ 2 ตัวบนนะคะ ว่ามันจะมีชนไหม มันน่าจะมีชนนะ เพราะแอดไล่ดูเมื่อคืนให้แล้ว แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ